ในระหว่างที่พักเบรกเนี่ยตีก็จะ ก็เป็นคู่จริงไปแล้วปะ
เฮ้ย
พี่เต้กอดแล้วฮ่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ยีฟัน
เมื่อไหร่จะตามผมเมื่อไหร่จะตามผม
โอ้โหดูแค้นนะเนี่ย ตาเจียฮาว
大家好，我是เต้
我是胡公平
我是演ติน医生
我ชื่อเหยียนต้อน
ผมเต้นะครับรับบทเป็นคุณหมอติน
ครับสวัสดีครับผมตีนะครับรับบทเป็นต้อนครับ
ครับพวกเราสองคนมาจากซีรีส์เรื่อง Triage ครับผม
ครับ
ครับก็ เมื่อกี้ที่แนะนำตัวไปก็คือเป็นคุณหมอตินนั่นเองนะครับก็เป็นคุณหมอในห้องฉุกเฉินนะครับเป็นเรียนเฉพาะทางชั้นปีที่3แล้วแล้วก็ วันหนึ่งก็มีนี่น้องต้อนนะครับ
คนไข้นะเข้ามา
คนไข้รูปหล่อพ่อรวยนะครับผมก็
อ่า
ถูกเข็นเข้ามาบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ตินก็ทำการรักษาอย่างสุดความสามารถและก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้อะไรเงี้ยแล้วเรื่องมันก็มีความแฟนตาซีก็คือตินเนี่ยไปนอนในห้องพักหมอปรากฏว่าตื่นขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ได้ถูกตัวเองถูกย้อนเวลากลับมา1 วันก่อนที่ต้นจะถูกเข็นเข้ามาในห้องฉุกเฉินอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนสุดท้ายเนี่ยได้รู้ว่าเราเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องช่วยชีวิตเขาให้รอด
อ่า คนนี้ให้ได้อืม
ถึงจะหลุดจากลูปเวลานี้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
เสียชีวิตเวลา 4:55 น.
ถ้าอยากไปจากวังวนเนี้ย เธอต้องไปช่วยเด็กคนนั้น หมอตีน
สำหรับผม ผมเลือกที่จะพยายามแก้ไขเพื่อช่วยให้คนแปลกหน้าคนนั้น น้อง ได้รอดชีวิต ระวังตัวให้ดีนะ คืนนี้น้องจะตาย ก็อย่างของเต้ก็ค่อนข้างยากแล้วเราไม่ได้เรียนจบทางนี้มาแล้วก็ด้วยเวลาจำกัดเนี่ยต้องมาปูพื้นฐานใหม่หมดเลยแล้วก็ได้ต้องมาทำความเข้าใจการรักษาการทำหัตถการ จริงๆตั้งแต่ step แรกเลยคุณหมอที่มาเป็น consult เนี่ยเขาก็ concern ว่า ถ้าทำผิดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนไป educate คนว่าเอ้ย รักษาแบบนี้นะซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวคนจะไปจำการรักษาผิดๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นที่มาของโหต้อง work hard มากๆว่าทำยังไงให้
มีความเป็นหมอจริง
ถูกต้องที่สุด
ของตีมีครับเพราะว่าด้วยความที่บทของต้อนเองอ่ะจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นดราม่าซะส่วนใหญ่ในระหว่างที่พักเบรกเนี่ยตีก็จะ
กิน ชีฟัน
กินเลยเหรอ
เขาจะสั่งพวก Delivery มาครับแล้วก็
ครับ
เหมือนแบบเขาเครียดแล้วเขาก็แบบอยากหาวิธีการระบาย
สั่งของกิน
ก็เลยสั่งของกินมาอะไรอย่างเงี้ย
มาทำให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วก็ไปป่วนคนอื่นอย่างเช่นคนอื่นเขาไม่ว่างกันมันแบบยุ่งอะไรอยู่เราก็จะไปป่วนไปแกล้งไปอะไรเขาทำให้ตัวเองรีแลกซ์แต่ว่าพอที่จะเข้าฉากปุ๊บเราก็อาจจูนอินเข้าไปใหม่ครับ ก็เป็นคู่จริงไปแล้วปะก็เป็นคู่จริงไปแล้วปะ
เฮ้ย
<laughs> เราเล่นครับเราเล่น
เอ้ยเขาคิดจริง
อ่ะเอาเหรอ
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมในชื่อเกม Jenga Box นั่นเองแต่ว่าไม่ใช่ Jenga Box ธรรมดาที่เคยเล่นนะ
อ่า
มีกติกาด้วย
มีกติกา
กติกาคือ
เราจะต้องจับมาหนึ่งไม้
อ่ะ
โดยที่ถ้าไม้เนี้ยมีตัวเลขเราก็จะมีคำถามแต่ถ้าไม่มีตัวเลขเราจะถูกทำโทษ
ปึ๊บ คือคนจับจะโดนทำโทษ
ใช่
แต่ถ้าคือมีตัวเลขก็แค่ถามตอบ
ใช่
โอเคพี่พร้อมแล้วเพราะว่าพี่เล็งไปแล้ว
โอเค
อ่ะนะพี่เริ่มก่อนนะ
ได้
ถ้าล้มตั้งแต่อันแรกนี่คือเสียฟอร์มมากเลย
อ่า
<laughs> รอดแล้ว
เลขสี่ครับ
ดราก้อนบอล
อ๋อ
คือตอนนั้นเป็นตัวแบบเด็กๆคือชอบวาดรูปแล้ววาดรูปดราก้อนบอลชอบมีตัวแบบตุ๊กตาดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม บนบน
ดีๆนะโอ้โห
เราไม่เสี่ยง
โอ้โห
เบอร์หนึ่งครับ ที่แฟนคลับตั้งให้ก็จะมีเต้ตีชู้รักเรือล่มครับ ชู้รักเรือล่มเนี่ยมันมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับเป็นอันนี้ไททานิกใช่เขาก็อยากเห็น
ไททานิกเหรอ
moment เต้ตีเป็นแบบว่าพี่เต้กอดแล้วฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
You find rose เนี่ยประมาณนี้ครั่บ
ไม่ใช
ครับ
คือเรื่องไททานิกก็คือเหมือนสุดท้ายไม่ได้สมหวังกันอะไรอย่างงี้ใช่ไห่ม
ใช คือเราสองคนชอบล่มเรือเขา คือเขาก็จะมีความแบบ imagine ไงอยากให้เต้ตีแบบ
อ๋อ
ได้แบบอ่ะ featuring งานอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แต่ใดๆก็คือเราสองคนก็จะล่มเรือเขาตลอดครับผม อยากจะอ้อน ให้นายนั้น มองอะไรอ่ะ ฮาซิเบนยา
อันที่สองก็โดนแล้วเหรอเนี่ยคิดดีๆนะถ้าเกิ
ไม่มี เราคิดดีอยู่แล้ว
ดทำไม่ดีเนี่ยตาคุณหนักนะ
เอ อเอาเขาขู่อ่ะคุณ ทุกคนเขาขู่ผมหล่อๆแบบนี้ต้องโดนเลยดีนะ
เร็วเร็ว
เอาอย่างนี้ ให้ทำหน้าที่คิดว่าหล่อที่สุด 5 วิ 3 2 1 action นี่เขาให้ทำหน้าหล่อที่สุดคุณเก๊กทำไม ขอให้มี ผมไม่อยากถูกลงโทษ
ไม่มี
มี
ไม่มีปู่เย่า
พี่เต้ต้องคิดบท spoil ตีหนึ่งอัน
ทำหน้าที่คิดว่า ตัวเองตื่นมาทุกเช้าหน้าตาอย่างนี้แหละ
ตื่นทุกเช้าหน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหม มาพร้อมซา
หนึ่ง สอง สาม
ขอเสียงด้วยนะฟอแล้วก็แบบมีแสง
ขอเขาด้วย
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ให้เขา ให้ก็ได้
ต่อไปของพี่ใช่
ตาพี่เหรอ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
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 เดี๋ยว
ทำไมอ่ะทีมงานแกล้งวะเนี่ย
เสร็จ เสร็จ เสร็จไม่อยากลงโทษเลยอะอยากลงรักมากกว่าอยากลงรักมากกว่า
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงจะลงรักอะไรไหนลองลงมาดิ
วิธีการทำโทษก็คือ
ครับ
ให้จ้องหน้าโดยห้ามกระพริบตาใครกระพริบตาก่อนแพ้ แพ้ปุ๊บต้องบอกรักคนนั้น 3 2 1เฮ้ย เฮ้ยเขามาแม่กระพริบแล้วแม่กระพริบแล้วกระพริบแล้ว
กระพริบเฉย
ชนะ เกลียดตัวเองเหมือนกันวะ โอเคมา
ตี
ครับ
รักนะรักนะ
อุ้ย
พอไป
พอแล้วพอแล้ว
ต่อไป มา โอ้โห
20คำพูดติดปากเหรอ นี่
รู้ละเขาจะรู้แล้วว่าเขาจะทำอะไร ผมรู้ละ
พี่ตอง มีอะไรให้เต้กินไหม หิวหิว เต้หิวเต้หิว
ล้อเลียนอ่ะล้อเลียนอ่ะ
พี่ว่าตอนนี้เอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้ตอนนี้เอามาเลยเอามาให้หมดพี่หิวแล้วพอกินข้าวเสร็จ
อะไรนะ อันนี้เรื่องจริง
หิวหิวหิวพี่หิว
ขี้แบบใส่ไข่มากเลยครับ ไม่มีอีกแล้วอ่ะทำไมโดนทำโทษบ่อยจังเลยอ่ะ
คุณอยากโดนทำโทษอะไรบ้างอะ
เอาแส้มาฟาดเลยอ่ะ
คุณจะต้องโดนทำโทษในการที่ดึงขนแขนแล้วคุณก็ทำหน้าฟินที่สุดเท่าที่เคยมีมา นะครับ3 2 1
เมื่อไหร่จะตามผมเมื่อไหร่จะตามผม
โอ้โหดูแค้นนะเนี่ย วันนี้นะครับพี่เต้กับตีอยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมรวมหัวใจแฟน Triage เพื่อหัวใจคนไทยและดูซีรีส์ Triage EP 10 ก่อนใคร
โดยที่จะมีเต้ตีนะครับแล้วก็คุณหมอโอ๊บต้นน้ำฟอร์จูนน้องออมเฟียสแจ็คแล้วก็ตีไม้นะครับแล้วก็ยังมีพี่มะเดี่ยวชูเกียรตินะครับแล้วก็พี่อ้ำณัฐพงศ์ด้วยครับหลังจากที่พวกเรานะครับได้ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Triage เนี่ย พวกเราก็ได้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีผู้ที่เสียชีวิตจาก โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยเฉลี่ยถึงชั่วโมงละ2รายเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ พวกเราก็เลยได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่รายได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลย จะนำไปสมทบทุนให้กับโครงการผ่าตัดโรคหัวใจที่ศูนย์โรคหัวใจของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ
โดยกิจกรรมนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนนี้ครับ เวลา 10 โมงครึ่งจนถึงบ่ายโมง ที่โรงภาพยนตร์ Masterclass Cinema SF World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เปิดขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป
และติดตามรายละเอียดของโครงการได้ทาง Twitter TV Thunder Series และ Instagram TV Thunder Content Plus ครับ
ตีก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Triage ไปด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆ อยากจะให้ทุกคนเอาใจช่วยต้นครับว่าจะทำให้พี่ตินเขากลับมาได้ไหมครับ ก็ตอนนี้เข้มข้นเลย
ใช่เดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามว่าความสัมพันธ์ของพวกเรารวมถึงคนอื่นๆเนี่ยจะจบลงยังไงนะครับผมก็ฝากติดตาม
ครับ
AISPLAYOriginal เรื่อง Triage นะครับที่ผลิตโดย TV Thunder นะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน AISPLAY YouTube Channel ของทาง AISPLAY นะครับซึ่งจะมีซับไตเติลให้ แล้วก็ทางช่อง 3 กด 33 นะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มนะครับ สามารถดูฟรีได้ทุกเครือข่ายเลยครับ
ครับ
แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ ของเต้ก็จะเป็นInstagram
ครับ
Facebook แล้วก็ Twitter นะครับจะเป็นเต้ _ดาวิดนะครับ แล้วก็ TikTok เต้ดาวิด26
ของตีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับที่ Instagram Twitter แล้วก็ TikTok นะครับตี_จารุจิครับแล้วก็ Facebook ตีจารุจิตานนท์ครับ อุ๊ย เฮ้ย ล้มอ่ะ
โอ้โห โคตร
ล้ม
โคตรเฟกเลย